สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา มีเนื้อหาการประชุมดังนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาได้รับบริจาคที่ดินจากผู้มีจิตศรัทธาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวนสิบหกแปลง
วิชัยเลิศเกษม นายสุรชาติอินทคุ้มประนะ
เนื้อที่รวม สามสิบเจ็ด ไร่สองงานเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดตารางวา
รองศาสตราจารย์ดรวิทูลชำนาญนายณรงค์ เลี้ยงเจริญ
ได้นำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
นายแพทย์สุรชัย ธัญญาทองเอ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
นายเกรียงยศสิริกาญจนะ
และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มี
โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาในด้านต่างๆ ปัจจุบันได้ดำเนินโครงการพัฒนาทั่วประเทศกว่า เจ็ดสิบแปด โครงการ ก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนด้านต่างๆ อาทิ ด้านการเกษตรผลิตปัจจัยด้านพืชและสัตว์สำหรับพระราชทานประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัน เมล็ดพันธุ์พืชกว่า สิบเอ็ด ตัน เมล็ดพันธุ์ผักกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย ซอง ผลิตภัณฑ์สัตว์ได้แก่พันธุ์แพะ ไก่ เป็ด สุกร และกระบือ รวม เจ็ดหมื่นหกร้อยสี่ ตัว และพันธุ์สัตว์น้ำกว่า เก้าล้านสามแสน ตัว ด้านการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปรับปรุงพันธุ์และพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ได้ สามพันธุ์ได้แก่ผักกาดหอมพันธุ์สลัดคนดีสลัดขายดีและสลัดรสดี นอกจากนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที สามารถร่วมบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาได้ที่บัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่าเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวนหกจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดอุดรธานี สามพัน ชุดจังหวัดเลย สามพัน ชุดจังหวัดหนองคาย สองพันห้าร้อย ชุดจังหวัดบึงกาฬ สองพันห้าร้อย ชุดจังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อย ชุดและจังหวัดขอนแก่น สามพัน ชุดโดยจะเชิญไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอกุมภาวาปี พร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบภัยให้ได้รับทราบ ทั้งนี้จังหวัดอุดรธานีได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงที่แผ่มาปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอุณหภูมิลดลงส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนมีความต้องการเครื่องกันหนาวกว่า สองแสน ชิ้น
สุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะครับอ่ะ บรมฉายลักษณ์เก็บไว้ นะครับ นะครับแม่ใหญ่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานจักรพงศ์ฤทธิรุตกูลเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดช่างขณะขนวัสดุเพื่อนำไปใช้ก่อสร้างฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่เก้าศูนย์แปด เหตุเกิดบริเวณหัวสะพานบ้านปารีหมู่ที่สี่ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระมหากรุณาที่อาสาสมัครทหารพรานจักรพงศ์ฤทธิรุตกูลได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยรุ่นที่สี่ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่ในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลวัดบางโทงอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรได้เรียนรู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนสืบทอดวิถีแห่งพระธรรมจาริกอย่างถูกต้อง รวมถึงกระตุ้นให้บุคลากรทางศาสนาได้พัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำชุมชนควบคู่กับการพัฒนาจิตใจผ่านการอบรมศีลธรรมตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในการสืบทอดพระพุทธศาสนาอาศัยหลักธรรมเป็นตัวเชื่อมให้เกิดความสุขและใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนได้อย่างถูกครรลองและมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดสงขลาและปัตตานี วันนี้ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานห้าร้อยชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาสร้างความเสียหายรวม สิบหก อำเภอกระทบชุมชนกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนเดือดร้อนมากกว่า เจ็ดแสน คนปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายแล้ว ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานห้าร้อยชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น จังหวัดปัตตานีประสบเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียหายรวม สิบสอง อำเภอเดือดร้อนกว่า สี่แสน คนพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งแสน ไร่ปัจจุบันเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหน่วยงานทุกภาคส่วนเร่งช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูตามระเบียบทางราชการ การได้รับพระกรุณาธิคุณในวันนี้ยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ